อุ๊ย
อ้าว จบละ ตำรวจตำรวจไม่ต้องปีนมาดิตำรวจอยู่นี่ตำรวจกูอยู่นี่ตำรวจ ตำรวจมาดิอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวครับ
ครับ
ทำอะไรอ่ะพี่
รอ
พี่เปาพี่เปา
ว่าไงน้อง
อุ้ยเขามาท่าแล้วแหละ
โอ้โห เจ๋ย เฮ้ยถ้าศพหายครั้งนี้ยุ่งเลยเนี่ยพอบัตรประกันกูมี ใคร
มึงอุ้มสองเลยเหรอ
หาเพื่อนก่อนดิมาแล้ว
เออ
ไหวเหรอ
นึกว่ามึงจะโชว์ไง
ใครวะไอโชคเหรอไอโชคกับบิลลี่เหรอ
กระจายเคสดีกว่ากูว่า
อืม
ไม่พี่กาดรอคุยกับไอ้ตั้มครับผม บัตรมี
เข้าบ้านก็ได้ให้คนอุ้มก็ได้เราไปหาต่อ
เออ ทางเข้าได้ยังวะ
น่าจะเข้าได้แล้วไปเลย
น่าจะเออว่ะ
กูได้ยินเสียงหอเมื่อกี้
โทรหาจอร์จก่อน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เข้าบ้านเข้าได้แล้วใช่ปะ โอเคนี่ได้พี่เปากับไอ้บังไอ้บอลมาเอ้ยไอ้บังเอ้ยตามไปตาม นี่กูได้มาแล้วนี่ไงกูได้มาแล้วสองศพ
ขอโทษขอโทษ
อยู่บ้าน
ไปเลย
จกก่อนบิลลี่
มีคนอยู่บ้านใช่ปะ
บิลลี่จกก่อน
แม่เด็ดดึงได้ปะวะ แม่เด็ดดึงได้ปะ
ไม่น่าหรอก พิมพ์หน่อยได้ศพเพิ่มอะ
ได้
ได้หมอที่บ้านอีกสองศพ
โอเคน้ำมันพร้อม
คนละคันไหมหรือจะคันเดียวกันก๊อต
เดี๋ยวไปหาเหมือนเดิม
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
มีฮออะไม่หลุดแน่
หมอจอดข้างนอกได้ไหมอย่าขวาง
พี่เล่ดีครับพี่ พี่อุ้มคนเดียวเลยครับพี่นี่ อุ้ย
มึงจะอุ้มหมามาหอ
ได้ครับพี่ถ้าพี่ให้ผมอุ้มได้ครับชิวอยู่แล้วครับ
อ่ะเอาไปอันนี้พี่ปอน
ได้ อันนี้พี่เป้าครับ
ใช่
มี
เนี่ยกระเป๋าเลข
เอ้ยบิลลี่ดูนั่งไปด้วยรับหน้าบ้าน
ลุงเรื่องครับผมฝากหอบไปลุงเลขอะไรครับ
เลข168
พี่เปาครับพี่
โอ้มันก็ต้องเทคสองอยู่แล้วนะ
มันต้องเทคสองอยู่แล้ว
ว่าไงน้อง ว่าไง
รักพี่เปาครับพี่
ฮะ
รักพี่เปาครับพี่
ครับพี่ไม่ได้มีอะไรพี่อยู่ไก่ต้าพี่จะคุยว่าจะเอาไงต่อไม่ได้จะสู้หรอก ไล่ดิ โอ้โหไอ้เหี้ย
ขับรถอยู่ไหนวะ
เป็นไป
อุ๊ย
อ้าว จบละ มาไหมมาไหม มาไหม
ทำจริง
มาไหมตำรวจมาไหมตำรวจมาไหมตำรวจมาเถอะตำรวจมาช่วยกูหน่อย กดแล้วกดเคสแล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้ว ตำรวจมาช่วยกูหน่อยตำรวจ โอ้โหเยอะตำรวจ ตำรวจ ทิ้งศพแล้วหนีแล้ว กูรอดว่ะ โอ้โหเฮียตำรวจอยู่ไหนวะ รอด รอดตำรวจตำรวจ โอ้โหกูถามจริงเหอะ โอ้โหเฮีย โอ้ยเฮียขับรถผ่านเมื่อกี้นี่เองนี่ไงเฮียมันรับกูด้วย เออรอดละโอเค
ครับผมคุณตำรวจ คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
ตำรวจอยู่นี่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 
ไปแล้วครับหายไปแล้วครับ
เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ เอาจริงดิเอาจริงดิกูถามจริงๆเหอะกูถามจริงๆ ตำรวจกูอยู่นี่ตำรวจ ตำรวจกูอยู่นี่ ตำรวจอยู่ไหนวะ พี่สามารถพูดได้ไหมตำรวจ ไม่ได้ กูอยู่นี่ ฮัลโหล ตำรวจตำรวจไม่ต้องปีนมาดิตำรวจอยู่นี่ตำรวจกูอยู่นี่ตำรวจ ตำรวจมาดิอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอ๊ะเจอแล้วเอ้ย เฮ้ยรอดรอดรอด
เจอศพแล้วครับ
อันนี้อะไรอ่ะศพหลุดเหรอ
ผมเห็นในตรงรถมโหฬารนะครับ
อันนี้ศพหลุดหรือเปล่า
ไปก่อนไปก่อนไม่มีหลักฐานไปไปไปเอาศพไป
ครับผม รอดซะ
รอดเฉยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องหลบในบ้านเปล่าวะตอนนี้
คิดว่าอยู่ข้างบนนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไปควรไปไหนต่อดีวะไปบ้านดีไหม ไปบ้านหรือไปไหนดีวะ ต้องไปบ้านป่าวะ บ้านไม่ได้เหรอ กูอยู่โรงพยาบาล
หมอ
โอเค ก็อยู่โรงพยาบาลปะ
หมอ ฮัลโหล อ้าวชีพ
หมอฝากหน่อยครับ
201ครับพี่
โอเคเรียบร้อย
โอ้โห
เลข201ใช่ไหมครับ
ใส่บินได้ไหมใส่บินได้ไหม
โอเคครับ
ใส่บินเหรอได้ครับ มาครับ
นายเรียกอะไรอ่ะนาย
คุณตำรวจไปส่งอันนี้ไปส่งที่ไหนได้บ้างครับเนี่ย
ได้หมดเลยครับ
ไปส่งบ้านได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไปแค่กระหลาดพอก็ได้ครับ